สวัสดีค่ะ เปิดประวัติ My Mate Nate ยูทูปเบอร์ดังผู้ติดตาม สิบ ล้านกับแนวทางการทำคลิปในวันนี้ค่ะ สำหรับ My Mate Nate ยูทูปเบอร์ชื่อดัง ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า สิบ ล้านคนค่ะ หลังบุกเบิกวงการครีเอเตอร์สายแกล้ง หรือที่เรียกกันว่า prank content นั่นเองค่ะ จนเกิดเป็นดราม่าลุกลามไประดับประเทศ มาวันนี้ค่ะ เจ้าตัวสร้างสรรค์คลิปคุณภาพบนพื้นฐานของความสนุกได้อย่างลงตัวค่ะ และสำหรับประวัติยูทูบเบอร์ดังอย่าง My Mate Nate เขามีชื่อจริงว่านาธาน บาร์ทลิ่ง ถือเป็นครีเอเตอร์บนแพลตฟอร์ม YouTube ในยุคแรกๆ ที่โด่งดังจากกระแสดราม่าค่ะ ในช่วงแรกเนทหนุ่มอเมริกันวัย ยี่สิบ ต้นๆ เข้ามาในเมืองไทยในฐานะครูสอนภาษาจนพูดไทยได้คล่อง ก่อนอาศัยคาแรคเตอร์ฝรั่งพูดไทยทำช่อง YouTube จนหลายๆคนสงสัยว่า My Mate Nate คือใครกันแน่ค่ะ ช่วงเริ่มต้นแนวทางการทำคลิปของ My Mate Nate ค่ะ จะเน้นการแกล้งคนในที่สาธารณะจับปฏิกิริยาหรือ Reaction ผู้ถูกกระทำมาเผยแพร่ อาทิคลิปขอเบอร์สาวในห้าง หรือคลิปตีหมอนกับคนไม่รู้จักค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือเนทสร้างชื่อบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วค่ะ พร้อมเสียงวิจารณ์การทำคลิปทั้งด้านบวกและด้านลบตามมามากมายค่ะ ด้วยแนวทาง My Mate Nate ที่เน้นสร้างกระแสแต่บางครั้งเลยเถิดถึงขั้นลุกลามเป็นดราม่าระดับประเทศ โดยเฉพาะคลิปทดสอบวางเหรียญบนรางรถไฟค่ะ ที่ถูกดำเนินคดีด้านกฎหมาย และเสียงเรียกร้องจากชาวเน็ตถึงขั้นให้ยุติวีซ่าไล่กลับประเทศไปเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่สร้างชื่อติดลมบนขึ้นแท่นยูทูบเบอร์ดังที่ใครๆก็รู้จักค่ะ เจ้าตัวก็เริ่มสร้างสรรค์คลิปไลฟ์สไตล์แนวอื่นๆ อาทิ vlog หรือคลิปหวานกับภรรยาสาว ลูกหมีวัลลภาค่ะ จนมีฐานแฟนคลับผู้ติดตามระดับ สิบ ล้าน subscribe ไปแล้วล่ะค่ะMy Mate Nate เกิดวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ เกิดที่รัฐยูทาห์ ประเทศสหรัฐอเมริกา การศึกษาระดับ high school อายาลา High School ค่ะ แต่งงานกับลูกหมีวัลภาทองปาน เฟซบุ๊กค่ะ นาธาน บาร์ทลิงค่ะ